สวัสดีครับผมมาลอง Integrate Amp ของ Sony นะครับ เป็นรุ่น T A หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ D นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะอ่าลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับ นี่นะฮะ สภาพกริบเลยนะครับ ด้านหน้าสวยมาก นี่ลดเสียงเพิ่มเสียงครับ เป็นสเกลนะฮะ scale volume นะฮะ ลำโพงที่ใช้เป็น เอ ซี จี Monitor แอล ซี ดี คู่นี้ครับ เสียงดีมากครับ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมนี่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะครับของตัว Sony นะฮะ นี่ครับเป็น Monitor Selector ครับ ตอนนี้เราใช้ตรงกลาง no source มี Stereo mono นะฮะใช้งานได้ปกติ นะฮะนี่ balance ซ้ายขวาครับ นี่ฮะ ไม่มีคอกแคกนะฮะเสียงดีมากนี่ selector ครับ ตอนนี้ต่อช่อง AUX หนึ่งนะฮะ อันนี้ turnover ครับนี่ loudness เบสก็มาเต็มนะฮะ อ่า ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะฮะ turnover ครับ นี่ปรับแหลม แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ ปรับ ปรับได้เลย อันนี้เบสครับ เบสตึบๆเลยนะฮะ อันนี้ความถี่ นะ ความถี่ สามารถใช้เปิดได้นะฮะ ความถี่นะ turnover นะฮะ อ่า นี่ low filter ครับ อันนี้เปิด main ไว้อยู่นะฮะ low filter ก็ใช้งานได้หมดปกตินะฮะ เนี่ยนะ นี่สวิตช์นะฮะ on off นะฮะ อ่า เห็นนะครับ phono มีสองช่องนะครับ เดี๋ยวจะมาลองคลิปหน้านะฮะ สภาพกริบเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังกริบเลยนะฮะ สวยมากนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่า โอเคครับผม สวยมากๆ เสียงดีมากๆครับผม ขอบคุณครับ